สวัสดีครับ ผมเชษฐ์เมืองพรสชมรมพระเครื่องพุทธคุณสยามเครื่องรางร้อยแปดที่นี่เรามีพระเครื่องเครื่องรางวัตถุมงคลสายเขมรและอื่นๆมากมายพบกันได้ทางเพจกลุ่มและช่อง YouTube ผมได้ไลฟ์สดทุกวันเวลาดีๆสองทุ่มเป็นต้นไปฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไป ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับพอดีมีหลวงตาแก แกแกบอกว่ามีพระนะครับที่อยู่ในกุฏิแกเก็บไว้ โอ้ตั้งแต่แกบวชมา น่าจะปีนี้น่าจะเข้าพรรษาที่ห้าสิบ ห้าสิบหกสิบละนะครับ ก็ โทรมานะครับ ได้ รู้จักกับผมทาง YouTube นะครับแกแกดู YouTube แล้วก็ดูติดตามช่องผมอยู่แล้วก็วันนี้บอกว่าเดี๋ยวให้แวะเข้าไปที่วัดแล้วก็ ช่วยเข้าไปดูพระของแกแล้วก็ถ้ามีอะไรชอบรายการไหนก็ ก็สามารถที่จะแบ่งปันจากแกได้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับสวัสดีครับ อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้หลวงตานะครับแกเอา พระชุดหนึ่งนะครับมาให้ มาให้คัดด้วยนะครับมาให้คัดมาให้แยก อันไหน ดีอันไหนไม่ดีนะครับแยกออกแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ก็ จะจะเช็คให้ให้หลวงตาแกด้วยนะครับแล้วก็อันไหนที่ แบ่งปันก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้ เดี๋ยวกำลังจะเช็คนะครับเพื่อนๆ หลวงตามีมีไหมไม่มีแค่นี้หรอ
อ่า
มีมีอารมณ์มาเลยทีเดียวเลย
อ่า
อารมณ์มาเลี้ยงเลย จะแยกดูให้ อันไหนอันนี้นี่คือชุดที่เก็บมา
อ่า
นานๆเลยใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวดูทีละชุดก็ได้เนาะ
อ่า
โอเคนี่เป็นพระกล่อง พระกล่องนี้แท้อยู่แล้วหลวงตา
อ่านานแล้วได้มานานแล้ว
พระสังกัจจายปลุกเสกสามไตรมาส กุโตะ
โตโต
อินทสุวรรณโนประดูฉิมพลีสองศูนย์ สองศูนย์นี่ทันนะเนี่ย
ตรงนี้ทันดิได้มาก็มือไปอบรมอยู่
โอ้ เดี๋ยวแยกให้แยกให้ก่อนนะ
อืม
อันนี้ไม่ดีแยกไป อ๋อชุดนี้หลวงตาเก็บมาตั้งแต่
โอ้ยตอนบวชอ่ะ
นมนานเลยใช่ไหม
เออ
อืม
เราเก็บไว้ไม่ได้คือคือค่อยขายหรอก ไปประชุมแล้วก็เขาได้มา
ไปไปเช่ามาตามไหนอ่ะ
นะ
ไปเช่ามาจากไหนอ่ะ
ไม่ได้เช่าอ่ะเป็นพระผู้ใหญ่เขาให้มามั่งอะไรมั่งเนี่ยเขามีงาน
อ๋อมีงาน
เขามีงานก็ไปราชบุตรนู่นมาไปมาเนี่ย
อืม
นี่ไป สมุทรสาคร ไปมาไปมางั้นราชบุรีราชบุรี
ราชบุรีก็ไป
ไปบางได้องค์นี้มาไง
ราชบุรีพระดังๆเยอะสิล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ประตูทุกทีมา
อืม วันนี้พระสมเด็จเยอะ ส่วนใหญ่สมเด็จทั้งนั้นเลย
เขาโค้งเขาโค้ง พระองค์นี้เขาบอกมันนอกกูกูของผมนะ
แล้วมันพิมพ์มันก็พิมพ์พิมพ์ทรงบางขุนพรหมอยู่แล้ว
คือเขาโค้งอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็น
วัดเกตวัดเกตนะที่วัดเกตเขาแต่มาอยู่ใน บางขุนพรหม
จริงๆอ่ะเขากดว่าบางขุนพรหมอาจารย์
เออ
กดที่นั่นหมด
เออเออ
กดเสร็จแล้วก็เอาไปบรรจุวัดเจดีย์
เออ
นี่เนื้อบางขุนพรหม
เออเออ แต่มันอยู่ในพระองค์นี้มันได้แต่มาจากกรุงเทพนั่นแหละแต่มาไปประชุมวัดสามพระยา ขอพระเขาให้เขาบอกว่าเนี่ยเก็บไว้เถอะเขาบอกเป็นตัวอย่างเขาว่างั้นเราก็ฟังเขาเนาะ นั้นองค์หนึ่ง แยกกันไหม
อาจารย์มีมีครีมมีครีมแกะไหม สมเด็จมันต้องแกะดู
เออ
มีไหมมีครีมไหม
มีมีมีอยู่
ครีมมาแกะ องค์นี้ก็น่าสนใจนะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ พระแท้นั่นเนี่ยเขาให้มาพระ เนี่ยทางวัดทางสมุทรปราการนี่ละ
อืม
เขาให้มา
ต้องพิมพ์ปลูกเผือกนี่
เออเออเออ หลวงปู่เผือกผงผงหลวงปู่เผือก
อืม
เออเขาบอกไว้แล้ว ปลุกเสกงานใหญ่หน้าซุ้มอะไรเขา
เดี๋ยวนี้แกะดู
เออ ไม่ได้เขาไม่รู้หาไม่เจอ
ไอ้พวกนี้พวกเหรียญ เหรียญหล่อพวกนี้เป็น
เหรียญหล่อเลยนู่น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  กรุงเทพ ไอ้ไอ้นี้ สายเอี่ยมสายเอี่ยมสายนู่น กาวานะก็ได้มาจากทางนู้นเนี่ย
อันนี้เหรียญหล่อวัดหนัง
วัดหนังเออเยี่ยมเยี่ยมเออ
เหรียญหล่อ
อะไรว่าหนังเนี่ยเขาเขามาขออยู่เขาเคยเห็นพระมันเขาจะมาขอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้บอกผมไม่เคยให้ใครลงมานั่นนะจะได้ว่าไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
มีดีกับไม่ดีเยอะนะครับเพื่อนๆมีมีดีพอดูได้อยู่สี่องค์นอกนั้น สิบกว่าองค์ ใช้ไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวต้องบอกอาจารย์แก มีพอดูได้อยู่สี่องค์เดี๋ยวต้องแกะดูด้วยผ่านไม่ผ่านไม่รู้ มันเป็นพระสมเด็จพวกนี้ครับ มันเป็นพวกกูใหม่ พวกสมเด็จกูใหม่
เก็บไว้ไม่รู้มันเก็บอะไรไว้เว้ย
เนี่ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ดีนะอาจารย์
อ่ะ
ชุดนี้ไม่ดีเลยนะแยกออกไปเลย
อ่าอันนี้
เนี่ยหาอะไรของแยกไปเลยชุดนี้ไม่ดีไม่ดี
อ่ะ
อืม ไม่ผ่าน โอ้นี่เลยแต่สมเด็จทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่ายังตอบ
สมเด็จเนี่ยถ้า จะไปหาซื้อเช่ามาแพงๆไง รอดูให้ดีมัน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 ยังไม่มีไม่มีใครมีแท้นะจ๊ะ น้อยมากเลยนะ
อืม
ถึงแท้ก็จะเป็นพวกเกจิพวกเอ่อจะเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรเงี้ยอย่างพระสมเด็จเนี่ยถ้าจะเล่นนะผมผม ให้เล่นอย่างนี้ว่า คือสมเด็จอ่ะมันมันแยกแยกเป็นสามยุค
อืมอืม
ยุคแรกเอ่อยุคยุคต้นที่เรียกว่ายุคต้นทันยุคเนี่ย
อืมอืม
ก็คือยุคที่ทันสมเด็จโต
อืม
มันก็จะตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า สองพันสี่ร้อยสิบห้าไป
อืมอืม
เออมันมันจะทันสมเด็จโตคือคือไม่เกินสองพันสี่ร้อยสิบห้าเนี่ยทันสมเด็จโต แล้วถ้าหลังหลังจากปีสองพันสี่ร้อยสิบห้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นยุคพวก หลวงปู่หินหลวงปู่นาคปีแปดห้าปีเก้ากว่า
อืมอืม
สองสี่เก้ากว่าไปนั่น แล้วก็สมเด็จยุคใหม่ก็คือพศสองพันห้าร้อยลงไปเนี่ยอันนี้คือ
อืม
ถือเป็นสมเด็จยุคใหม่แล้ว อืม อันนี้ไม่ดี ของชุดนี้ พกติดย่ามประจำเนี่ย อันนี้กิ่งคอนตะเคียนอันนี้เป็นเป็นกิ่งคอนตะเคียนพ่อเนียม
อืม เรียมนะ
เนียม ปิดตาเนื้อตะกั่วรอยองค์อันนี้ปิดตาวัดพระญาติ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ ปิดตานี้น่าจะเป็นพระพับ
ทับไว้ทองนะ
อืมพระพับทอง
อืมอืม
พิมพ์พระพับ
มีที่มานะ
ปิรัน ปิรันเปลวปิรันเอ่อครอบแก้ว พระปิรันครอบแก้ว ปิดตา พิมพ์โบราณอันนี้ ตาวัดสุวรรณพิมพ์โบราณ
นี่รุ่นใหม่
ปิดกอกำแพงใหม่ ท่านเจ้ามา
เออวัดหนังอันนั้นใช่นะนะ อันนี้เขาเนี่ยจะมา
ไม่ใช่วัดหนังเป็นท่านเจ้ามา
เออ แต่ว่าไป ฐานสูงเขาแต่งอันนี้นะ
ท่านเจ้ามา
ฐานเจ้ามา ขนาดนั้น
ตาพิมพ์วัดสุวรรณ คง ชุดนี้อาจารย์ไม่ผ่านเลย
อืม
ไม่ผ่านเลย
เออ
เออ ไม่ผิดไม่ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเลยครับอันนี้
เออ
โอ้มันเล่นเหตุการณ์เล่นผิดทางหมดเลยอะ
เออ
เยอะเลย
เก็บไว้ผิดทางนะ
ใส่เป๋าใส่เป๋าเอาไว้แลกเอาไปไป
เออ
ไปให้ถวาย
เออ
ให้เขาเอาไป
เออ
อันนี้แท้แต่ว่าเป็นพระ
แต่ไอ้นี่
กดทีหลังแท้แจกมาใช่ไหมเนี่ย ไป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 
ไป ไปล้างไปล้างไอ้นี่ไปไปไปล้างรากออก
เนี่ยเพราะว่าอาจารย์อาจารย์ไป
เออ เดี๋ยว
ไปที่ไปที่ไหนมาแล้วก็ให้มาใช่ไหมน่ะคือวัดเวิร์ดอะไรเขาไปทำบุญไป
เออ มีวัดไอ้นี่ด้วยวัดไอ้นี่นี่ หลวงพ่อภู
อ่า บางสมัครใช่ไหม
ภูภูภูเลยภูใหญ่เลย
ภูภูใช่ไหมวัดอินน่ะ
เออภู เออภูวัดอินเลยนะ
อืม
อันนั้นแต่ไปล้างเสีย
แต่นี้ อ่าแต่
ไปล้างละไปล้างน้ำส้มแช่ปะโถจังไร
อ่าแท้แต่ไม่เก่าเท่าไหร่หรอกแท้ไม่เก่าไม่ถึงภูภูแบบนี้แท้
อืม อืม
เนี่ยถ้าถ้าถ้าที่มีถ้าที่มีเข้าท่านะมีอันนี้
อ่า
อันนี้ อันนี้ดู ฟองเต้าหู้ดีอะไรดีหมด
เออ ฉันได้มาเก่าแล้วมันก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เก็บไว้ก็เก็บไว้เฉย
อันนี้น่าแกะดู เนี่ยเก็บอันนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องเก็บ อันนี้เอาออกไป
อืม
เอาแต่อันนี้ไว้
อื
อันนี้เอาไว้
มเอาไว้นะ
อันนี้เอาไว้เนี่ย
อ่า ดีเราจะได้รู้
อันนี้ถ้าดีเปิดหรือเปล่าเท่าไหร่
นะ
ถ้าดีเปิดไหม
ไม่มีไม่มีเปิดหรอก
ไม่ได้เปิดใช่ไหม
จำนำไปสองพัน
เนี่ยนะ
อืม
ต้องดูกรอบต้องดูก่อนอาจารย์ว่ามันต้องแกะดูที่
เรา จำนำนั่นก็ต้องถ่ายนะไปเพราะห้าไอ้เจ็ดวันเจ็ดวันเอาเจ็ดวัน
อาจารย์เอาครีมมาดิว่ามันแกะมัน มันได้เปล่าต้องดูก่อนนะต้องดู แต่ดูดีแล้วแต่ว่าขอดูว่าแท้ถึงแค่ไหนต้องดูดูตรงอื่นอีก
อืม เฮ้ย
มาหลวงพี่ <laughs> มีพระอะไรดูเปล่า
ไม่มีมีพระไหม